วันนี้ที่รอคอยค่ะวันนี้ที่รอคอยอุ้ยนี่ได้แต่งงานกับผู้ชายในฝัน <laughs> เด้อุ้ยนี่เจ้าบ่าวหน้าหวานโอ๊ยเจ้าพี่
ใครเขาอยากแต่งด้วยเนี่ย
ทำไมไม่ยิ้มเลย นี่มันวันสำคัญของน้องนะ
ก็
ยิ้มยิ้มต้อนรับแขกยิ้มมันว่า
ก็จะแต่งงานทำไมต้องเป่าประกาศไปทั่วเลยพี่ว่าแต่งเงียบๆก็ได้
เงียบๆทำเพื่ออะไรคะ
ก็
เงียบๆทำไมไปคะทำไมอ่ะกิ่งกระจรจะแต่งงานทั้งทีอ่ะยิ้มยิ้มยิ้มต้อนรับแขก นะพี่คะรู้ไหม ยิ้มสวยๆยิ้ม ยิ้มยิ้มหวานหวานเฉยๆยิ้ม
ไม่ต้องทำหรอกหน้าก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เจ้าพี่อย่าหยอกแรงแล้วเนี่ย เวลาให้ทำอะไรก็ทำไปเถอะ สั่ง ไปโดนน้ำสั่งกันนะทุกคน ตายตาย เป็นเกียรติอย่างมากเลยดูสิแขกเรือมาเต็มเลยอ้าว เจ้าบ่าว
จะว่าไงจ๊ะ
My Daddy
ใคร daddy
ออกไปต้อนรับแขก
โอ้พี่ว่าให้ให้คนอื่นออกไปต้อนรับก็ได้ไม่ต้องให้พี่ออกไปหรอกกิ่งขจรอะไรเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้ มันเป็นขนบประเพณีของเมืองของหม่อมฉันกริ่งขจรบอกให้ไปต้อนรับแขกจริงๆแล้วประเพณีของบ้านเมืองของฉันเนี่ยเจ้าบ่าวต้องออกไปต้อนรับแขก
พี่ต้องออกไปเหรอ
ออก
พี่ว่าไม่ต้องให้พี่ออกเอ
ไป้
ย โอ๊ยฉีดยายังเนี่ย ดุแท้
รู้แล้วนะ
ก็ได้จ้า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 เดี๋ยวพี่ออกไปต้อนรับก็ได้
ไปต้อนรับนะแล้วยิ้มหวานๆเลยนะ
ดูสิเนี่ย นี่ กลิ่นขจรก็เป่าประกาศไปทั่วเลย แล้วถ้าเกิดว่า บรรดาเมียเมียฉันรู้ขึ้นมาเนี่ยฉันตายแน่เลย
ไม่มีใครรู้เลยมั้ง ยืนยืนจออยู่สามเนี่ย
เสียงสวรรค์
จัดงาน เอ อาร์ ขนาดนี้เขาไม่รู้เลยมั้ง อืม
เดี๋ยวไปดูก่อนว่าใครมาบ้าง ตายแน่ๆเลย
เจอนะ
จะรอดไหมเนี่ย
เห็นดีแน่ บอกว่า
อ้าวอ้าวไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะรักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆเดี๋ยวพี่แต่งงานเสร็จปุ๊บพี่กลับกับเธอเลยนะจ๊ะไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ
กลับแน่นะเพคะ
จ้าเดี๋ยวพี่กลับด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวฉันรอนะเพคะ
จ้า
เอาไปนานจังเลย
เพคะ
มาแล้วหนึ่งเจ้า
ใส่แขกจะเยอะจริงๆ
จะมีมาอีกไหมเนี่ย อ้าว ไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ รักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆ เดี๋ยวพี่แต่งงานเสร็จปุ๊บ พี่กลับกับเธอเลยนะจ๊ะขวัญเดือน
อ้าวพี่ไม่ได้แต่งกับขวัญเหรอคะ
เอ่อ
วันนี้ขวัญมาเตรียมตัวเลยนะคะ
จ้าจ้าเดี๋ยวพี่กลับด้วยนะ เดี๋ยวพี่ไปแต่งงานด้วยนะจ๊ะขวัญเดือน <laughs> รอพี่อยู่ตรงนี้นะ
แค่นี้เลยเหรอคะ
จ้า อุ้ย อ้าว
เออ
ไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะอะอะ
เดี๋ยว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  ใครเขียนบทก่อน <laughs> พล็อตนี้ใครคิดเนี่ยฮะ
อ่ะเขาเอง
อ๋อเหรอเออแน่ใจนะว่าจะแต่งกับคนนี้เนี่ย
อุ้ยรักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆ เดี๋ยวพี่แต่งงานเสร็จปุ๊บพี่กลับกับเธอเลยนะจ๊ะ
ได้เหรอ
ไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ
แต่พูดกับสองคนแล้วนะตกลงจะกลับกับใคร
เอาเดี๋ยวพี่กลับกับเพชรลาไงพี่ยังไม่ได้พูดกับใครเลย
แต่ได้ยินนะเมื่อกี้ได้ยืนฟังอยู่ได้ยิน
เจ้าเพ
อุ้ย จ้ะ
เสร็จหรือยังเพคะ
เดี๋ยวพี่กลับด้วยนะ
โอเคเออแบบนี้ก็มีด้วย
ถ้าเสร็จแล้วก็เริ่มพิธีได้เลย รดน้ำสังเป็นอันดับต่อไป
ต้องไม่ใช่คนดีแน่ๆ
เดี๋ยวฉันเริ่มก่อนนะ
ยื่นมือออกมา
อ่ะโอเคโอเค
ยื่นมือออกมาดีๆ
นี่ยืนนึงนะ
ฉันยืนสูงแล้วโหงขนาดนี้ ไหนอยากจะเห็นหน้าจริงเลย โอ้โห นี่น่ะเหรอเจ้าสาว ตายแล้ว ดูสิ จมูกเนี่ย ยังขอนไม้
เอา
ขอให้ผัวเป็นเฟิร์น ขอเมียเป็นน้ำมัน พอเจอกันทีไรก็ลุกพุบลุกพุบไปเลย
ว้าย
อืม
ต้องพูด
เนี่ย อะไร
แล้วไม่มีไฟมันจะรู้พูดได้ไง
อ่ะตาฉันเหรอ
นี่ค่ะ
ฟืนเนี่ยน้ำมัน
จุดใต้ฟืนไง
เราต้องไปหามัน เราต้องด่าว่า
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วเมียสามคนมาเจอกันนี่เราไม่ตีกันเองเหรอ
เราไม่รู้จักกัน
อ๋อเราไม่รู้จักกันวันนี้
เหมือนเป็นแขกในงานเฉย
อ่าอ่าอ่าโอเค
ห้ามมองนะ
นี่แน่ใจแล้วใช่ไหมเนี่ย ถามจริงๆแน่ใจแล้วใช่ไหม
เลือกไม่ได้อ่ะ ไม่
โอ๊ย อ่ะยังไงดีล่ะ
อวยพรเลยค่ะอวยพรมาเลยตามที่ว่าเห็นเลยค่ะตามที่คุณแม่เห็นเลย
อ่ะถ้าไปกันไม่รอดก็กลับมานะ
แรงมาก
อ่ะ
ก็กลับมา
จ้า
ตามนั้น
เพชรลา
มองทำไมอ่ะ
อ๋อฉันชื่อเพชรลา
มองเขาทำไม
ว่าแต่ทำไมพวกเราต้องลดนะ
กูงงเหมือนกันเนี่ย
เราต้องหึงค่ะ เราต้องหึงเราต้องหวง
อ๋อต้องหึง เมื่อกี้แม่เขาบอกแล้วอะไรนะ ถ้าไปไม่รอดก็กลับมา
เชิญค่ะคุณแม่
กลับตอนนี้เลยดีกว่าค่ะไงก็ไม่รอดอะค่ะ
เชิญ
เดี๋ยวนะคะ เลือกเอาสักสีหนึ่ง
จ้า อืม โอ้โหเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ เอาจริงๆนะ
เอาเลยค่ะ อวยพรเลยค่ะ
นี่อยากรู้ว่าอะไรทำให้เรามั่นใจได้ขนาดนี้เนี่ย
พอ ละนาดพอ เอาล่ะ
อ้าว
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
ถึงเวลาฉันจะเฉิดฉายบ้างแล้ว
ทำไมเธอจะทำอะไร
โอเค นางล่มงานแต่งตัวเองว่ะ
ฮะ
คุณแม่คะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
อ่ะคุณแม่
เอ้า
ฝั่งนี้เลยค่ะ คุณแม่คะเชิญประกบ
ค่ะค่ะ
ทำอะไร
ผู้จัดทุกคนคะ
เออ
เห็นหรือยัง ว่าใครจะอยู่หรือใครจะขีด แค่นั้นแหละ
พี่นุ่น
ดูไหมดูดูแค่ดูเปอร์เซ็นต์เบ้าหน้าของเรา
พี่นุ่น แกมานี่เถอะ นี่มานี่นี่บอกคำเดียวเลยนะ
ทำไมอะ ทำไมอะ
แกตายคาที่
บอยพี่เองมาด้วยกัน
ก็ดูส่วนสูงเฮ้ย
นี่ หยุดเดี๋ยวนี้เลย
ยังไม่ได้เริ่มเลยจะให้หยุดอะไร
นี่คือ
โอ๊ย
บอกมาเดี๋ยวนี้เลยว่าเธอเป็นใครเนี่ยฮะ
นี่ฉันต้องถามพวกเธอทั้งสามคนค่ะว่าเป็นใครมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้แปลกๆแล้วเป็นใครกันคะ
ใครแปลก
อ่ะ
มีแต่เราอะแปลก
เดี๋ยวฉันรอจังหวะนี้มา
เอ่ย
เออ
นานแล้ว
อ่ะ
รอตอนนี้แหละฉันเป็นใครใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ฉันชื่ออารยา
ปะผิด
ถามว่าใครฆ่าฉันตาย
เจ๊
หมดเวลาค่ะ
นี่คือเจ๊เกล
ไม่รู้จะตอบเสียงไหนเลยทีนี้
นี่เพชรละอยากรู้ใช่ไหมว่า
อยากรู้บอกมาว่าผู้หญิงสามคนนี้เป็นใครแปลกๆนะ
เอ่อ
อ้าวเพื่อนยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนะ
อ่ะ
คุณแม่ร้องสักนิดนึงค่ะร้องสักนิดนึงคุณแม่
ขอฝากชื่อแอปทั้งสอน
ขอฝากชื่อแอฟทักษอร
อุ้ยละมุนอ่ะทำไมฉันจะละมุนอย่างนี้
ฝากเสียงออดอ่อนอ่อนหวาน
เออเออเออเข้าเข้าเข้า
ฝากเสียงออดอ้อนอ่อนหวาน
โอเคได
อ่ะได้แล้วได้แล้วนะ
้ ได้
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ปัญหาหัวใจสักนิดนึง
นั่นน่ะสิต้องเคลียร์แล้ว
ฉันชื่ออารยา
อ๋อ
เอ้ยแม่
ทั้งสามคนที่มายืนอยู่เนี่ย
บอกมา
เป็นเมียทั้งหมดเลยจ้า
อ๋อเป็นเมียก็ดีมันจะได้อบอุ่น
อุ๊ย
อบอุ่น
อะไร
อบอุ่นอะไร
เสียงอะไร
ก็
อบอุ่นอะไร อบอุ่นอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็
ฮะ
ทำไมล่ะ ก็บอกแล้วว่าให้จัดงานเงียบๆเห็นไหมเนี่ยเขาได้ข่าวเขาก็มาร่วมงานกันเนี่ย
เนี่ย ขวัญชัย
ฮะ
เพิ่งจะยี่สิบเจ็ดทำไมเมียเนี่ยเป็นเข่งขนาดนี้เนี่ยฮะ
เอา ทำไงได้ล่ะดวงมันพุ่งอ่ะ
ฉันไม่ยอมหรอกนะ
ไม่ยอมเหรอ
ฉันไม่ยอมเพราะว่าวันนี้ต้องแต่งกับฉันคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะเดี๋ยวเราค่อยมาคุย
เอาสิ
แม่แม่ต้องตบเขา
กันดีกว่า
อ๋อต้องตอบเหรอโอเคโอเค
ใช่นาทีนี้ต้องตบแล้ว
ฉัน
<laughs> คนนั้นก็ดึงคนนี้ก็ดึงตัวพี่น้อยนิดหนึ่
ยังไม่ได้ดึงเลยพี่
แหม
ง คนน้องก็ดึง คนนี้ก็เหนียว
เลือกมาเลยนะเพคะ
อ่ะดึงดึงดึงโอเคดึงดึง
อย่ายอมนะคะ
แม่ดึงแล้ว
อ๋อ
โอ้
แย่งกันใช่ไหมต้องแย่ง
แม่ แม่ดึง
ไม่แย่งเลย
พี่อยากจะปลูกห้องแถวอันนี้ชักเขย่อมา ให้มันเป็นแนว ยาวๆให้เมียสาว
อืม
แม่แยกกันอยู่
อืม
จะได้ไม่ขู่ขับเคี้ยว
เขาว่าเราเป็นหมาหรือเปล่า
ไม่ใช่ กลิ่นขจรแม่อยู่ ห้องซ้าย ขวัญเรือน แม่ย้ายห้องขวา ห้องที่สองรองลงมา
ค่ะ
แม่เพชรรา อยู่เดียว
ไม่ใช่ ฉันชื่อแอ
<laughs> ชื่อเพชรลาไปก่อน
อ๋อโอเค โอเค
ถ้าถึง วันเสาร์อาทิตย์ พี่จะไม่คิด ไปไหน
จะได้เรื่องไหมเนี่ย
จะอยู่ กับน้องเพียงใจ
อ๋อ คนนี้เขาได้วีคเอน
เพคะ
พี่จะ ไม่คิดไปเที่ยว
จริงนะเพคะ
สำหรับแม่กลิ่นขจร
พิเศษสุดๆพิเศษ
อ่ะ
พี่คงจะนอนด้วยไม่ได้ หนุ่มๆแถวนี้สนใจ
ใครอ่ะ
สอนรามจะให้ มาเอี่ยว เอาเชิญหนุ่มๆเข้ามาปน
อย่านะตะกล้องห้ามตบมือนะ
เอาสิบคน บาทเดียว
โอ๊ย นี่ไม่ยอม
ไม่ได้ต้องตบมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
หรอกนะ
แล้วแม่แม่
อะไรนะ
เดี๋ยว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 
ไม่จัดการเลย
อ๋อ ต้องตบเหรอ
นี่เราต้องอยู่กับฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นนะ
อ๋อเหรอ
นี่เลยมา
โอ๊ย
โอเคเหรอ
เลยมาฉันเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวกลับไปด้วย
มากับฉันเลย
เดี๋ยวก่อน ยังไงนี่คือเขาจะลากผู้ชายไปเหรอ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
กระชากเลยกลับไป
แม่ไปทางโน้นตามน้องปอยไป
ไปไหนไปไหน
แม่มากับน้อง
โอ๊ย
แม่ตอนนี้เจ้าพี่หายไปแล้วเราต้องตามหาเจ้าพี่เดี๋ยวนี้
อ้าว ไปข้างหลังไง
ตามว่า ตามว่าหายไปไหนแม่มานี่เร็ว มานี่สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
คุณแม่
อันนี้คือ
ฉันรู้ อันนี้ฉันรู้
อะไรคะแม่
ฉันรอจะพูดประโยคนี้มานานแล้ว ฉันเคยดูตอนเด็กๆหยุดนะ
ได้ค่ะ
เจ้าโจรใจบาป
นั่น ดักทางแล้วไง
ใช่ไหม
นะนะ เรากลับเถอะทำไมอ่ะเขารู้ซะแล้วไง ไม่นั่ง
โอ้ยเบาๆสิ
เราคือมหาโจร
ฮะ มหาโจร
กลัวมากเลย กลัวกลัว
โจร
แล้วเจอไหม
อะไรเจอไหม
ก็ท่านบอกว่าอะไร
มหาโจรไม่ได้มหาโจร เราเล่นแล้วเราไม่อยากมองหน้าเธอสองคนเลย
ทำไมอะ
เราเขิน
เรามาปล้น
เรามาปล้นนะ
ท่านจะมาปล้น
เราจะไม่ปล้นเธอ
ทำไม
เราอยู่คณะเดียวกันเราเบื่อกินเก่า วันนี้เรามาหากินใหม่ นะไปปล้นไป
เฮ้ยทำไมไม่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 ปล้นเขาอะ
นะไปก่อนผมอยากดูนะฮะ
เดี๋ยวก่อน
ผม
จะปล้นอะไรคะพี่
ไปปล้นไป เป็นไรเนี่ย
เขาบอกจะปล้นอะไรครับพี่
ชื่อว่าอะไร
ฉันว่าเธอทั้งสามคนต้องรู้จุดประสงค์ฉันแหละ
โอเค
หันเล่นลิเกนะหันหาเขา
อยู่นั้นนี่คือการปล้น
โอเคโอเค
ใช่ไม่อยากมอง
รู้แล้วเราจัดการ
ถามชื่อเราไหมเราอยากร้อง
เราฟังเธอร้องแล้วเมื่อกี้
ท่านโจรทั้งสอง
ทำไม
บอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าท่านมีชื่อเสียงว่าอะไรกัน
ข้าพเจ้าให้นามว่าขุนโจรนนกุล
ฮะ
คุณโจรนน
ฮะ
ยังไงคะ ยังไงคะ
เออเธอเธอกลับไปเธอรอดแล้ว เราปล้นเธอแล้ว
ต้องด่ามัน
ปล้นเราแล้วเหรอ
ช่วยด่าเราสักคำหนึ่ง
ต้องด่ามัน
ด่าเรา
เลย
ด่าเราให้เจ็บช้ำน้ำใจเราจะได้โมโหแล้วเราจะปั้มเธอ
ฉันชื่ออารยา
โอ๊ย ไม่ต้องร้องแล้วด่าเลย ด่าเราสักคำหนึ่งให้เราโกรธ
ไอ้ชั่ว
ไอ้ชั่ว
ด่าด่าแบบไม่ต้องร้องได้ไหม ด่าแบบด่าคนนะครับ
ด่าคนเขาด่าคนเป็นเปล่า
ด่าเป็น
ไอ้ไอ้อีกทีนี้
ไอ้ชั่ว
ไอ้ชั่ว
ไอ้เลว
ไอ้เลว
หน้าหมา
หน้าหมา
ด่ายังไงก็ไม่โกรธ เธอน่ารัก วันนี้เราจะปั้มเธอ
แต่เราไม่ปั้ม
เอามึงเป็นคนดีซะแล้วไง ปั้มที่มาปั้มเขา
ไม่กล้า
ทำไมอะ เล่นลิเกมันต้องจริงจังเขาก็เป็นนักแสดง นักแสดงใครๆก็รู้จักเขาเราก็ต้องเล่นกับเขาจับคือจับจริงจูบคือจูบจริง
มึงไปปล้นไป
อย่าไปหยองดิ
ไปปั้มสิ
อันนี้ขออนุญาตนะฮะ เออ ไปไปไป เขินน่ะเขิน
แล้วทำไมไม่ปั้ม
เดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยวไปหาหมอก่อน จะปั้มแล้วนะ
หรือจะลองแม่นางนี้ก่อนแม่นางนี้
แม่นางคนนี้
อะไร
เรา intro ด้วยแม่นาง
เราจะปั้มเธอทั้งสามคน
ว้าย
แต่เราจะมัดเธอไว้ก่อนถ้าไม่รักแล้วจะปั้ม
เฮ้ย
แล้วจะปั้มอย่ามองตาดิ วิ่งเข้าป่า
ดึงขา
ขาไว้ ไปปั้มเลย
เดี๋ยวจังหวะนี้
มึงไปจะต้องปั้ม
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ
หยุดนะคนบ้าคนผิดทะเลคนบ้าคนผิดทะเลาวอ้าว
เฮ้ย เฮ้ย จะทำอะไรเนี่ย
เราจะปั้ม
โหไอ้พวกหมาโจร
มาหา
มหาโจร
แหม
ทำไมนายรีบออกมาไวขนาดนี้
ได้กินใหม่เลยไม่ได้แล้วนะมึงสองคนเนี่ย
โอ้เหมือนกันแหละนี่ยังไม่ทันปั้มเลยออกมาแล้ว
ไม่ได้ต้องปกป้องไว้
เราชอบผู้หญิงสองคนนี้
เราไม่ได้ผู้หญิงทั้งหมดนี้เป็นเมียของเราขวัญชัย
เขาไม่เหมาะกับนายหรอกแค่ส่วนสูงนายก็เทียบเขาไม่ได้แล้ว
โอ้
เขาต้องเหมาะกับคนรูปร่างอย่างเรา
โอ้ไอหมาจู
หมาโจ
ถ้าแน่จริงเข้ามาเลยสโลหน่อยละนาด
ไอ้นะ
สองลุมหนึ่งเลยมะเดี๋ยวพี่จะ
แม่ต้อง cheer up
อ่าเหรอต้อง
ต้อง cheer up
จังหวะนี้ต้องเชียร์ใช่ไหม เราเรียกเราเรียก
สู้เขาเพคะ
เจ้าพี่สู้สู้เจ้าพี่สู้สู้
สู้เขาเพคะ
ต่อย ปุ๊บ
เจ้าพี่โอ้โหหลบได้หวุดหวิดมากโอ้โห
ปุ๊บต่อยท้อง
เมทริกปะเนี่ย
ปุ๊บ โอ้โห
สู้ค่ะ
เฮ้ย
หลบ
เจ้าพี่เท่สุดๆไปเล
เข่า ปุ๊บ
ย
เฮ้ย
เฮ้ย
หลบได้
โอ้โห
จับนู่น
สู้
เฮ้ย
แล้วเราต้องเชียร์แบบช้าๆด้วย
ไป
นะนะนะ
เฮ้ย
นะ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 
เจ้าพี่สู้สู้
อะไร
เจ้าพี่
พี่
เท่มากเลยเจ้าพี่
เฮ้ยทำไมน้าเขาเก่ง ทำไมน้าเขาเก่งยังวะ
ตรงนี้รู้เหมือนเหมือนแผ่นยืดมากเลย
นะฮะ
อะไร
อะไรอะไรของน้าเนี่ย
อะไร ก็ทำไมอ่ะ
ผมจะเข้าไปกอดน้าดึงหัวผมเป็นลูกเลี้ยงเลยอะ
แหมมันจะเซไปทางนู้นอย่างเดียวเลยฮะ
ไม่ได้
พี่
ตามมาอีก
อ้าวนี่ไงนางเอก
มา
ไม่น่าเลือกยากเลยหนีมาทำไมเนี่ย
โอ้โหนี่เขาหนีออกมาจากนอกเมืองยังคิดไม่ได้อีกเหรอ
เอ้ย ไอ้
ดูสิทั้งสามคน
อืม
สามคนเนี้ยรวมเป็นคนคนเดียวได้หม่อมฉันนะ
นี่
รู้ปะ
ฉันบอกเธอด้วยความจริงใจเลยนะ
ทำไม
กลับไปหาผัวรปภเธอเถอะ เธออย่าไปเทียบกับเขาเลย
อยาก
อันนั้นเมียมึงอะ
ไม่ยอมหม่อมฉันไม่ยอม
นี่สรุปยังไงเนี่ยเมียหมดเลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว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 เอาแบบนี้ละกันไม่ต้องมาปั้มเลยเพราะว่าเมียเยอะมากเดี๋ยว
ใช่
เมียเยอะ
เดี๋ยวแบ่ง เดี๋ยวจะแบ่งเมียให้เลย
แบ่งเลย
ได้เหรอ
เนาะ
ได้
เราจะได้แบบว่าไม่ทะเลาะกัน
อ่ะโอน้อยออกเลยไหมโอน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แบ่งยังไงนี่มีสี่สาวนะ
ได้ไหม
เอ่อเอาแบบนี้นะสองคนใช่ไหม
ไม่ต้องเกี่ยงกันฉันใครก็ได้
นี่เลย
นี่เลยอ่ะ
แล้วถ้า
นี่เลย
ก็ได้
ใคร
ไป
อ่ะ
แล้วถ้าเกิดเขายกกูให้มึงทำไงเนี่ย
จะบ้าแล้วนะทุเรศ
อ่ะกิ่งขจรไปอยู่กับพี่เนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
ไม่เอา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 ไม่อยู่กับมันหรอก
อะไร เออหนูก็ไม่เอาพี่หรอกค่ะ เพราะว่าผมดูหมอมาแล้ว
ทำไมอ่ะ
หมอดูบอกว่าผมถูกโฉลกกับสีส้มสีแดง
จบกันด้วยดีนะตกลงกันแบบนี้
ด้วยดี
เลิกเป็นโจรซะงั้น
ได้เลย
อยู่กับเขา
ต้องลำไหม
เมื่อทุกคน โอเค
ถามเราหรือยังว่าเราโอเคหรือเปล่า
สอนเริ่มของเซกูดบา ย
ตอนไหน คณะลิเกศรรามน้ำเพชรค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
มาด้วยกัน
ะ
อ่ะเดี๋ยวว่าฝั่งนี้ให้
โอ้โห อ่ะแนะนำตัวกันหน่อยนะคะแต่ละท่าน
ตลกแมวบ้า หุ่นนายแบบ
ใครก็บอก
เมียเมียเมียชมมา
อันนี้นายแบบอะไรอะ
สรุปมีเมียแล้วเหรอ
มีมีแล้วครับ
ลูกสองนะครับ
นายแบบอาหารหมา
ตลกแมวบ้าหุ่นนายแบบ มาพบ
แบบไหน
สามแซบคนสวย
จมอีกแล้ว
ต่างพาพวกพ้องพี่น้องมาด้วย มาพบ สาวสวยแก้มใส
ตลก
หน้าขาว
หน้าขาว ผมดาวตลก หน้าขาว ผมชื่อว่าเต่าอเนกลาภ สิบนิ้วพนม ก้มลงกราบ สวัสดีครับ นานาย
หนู น้องมวยธนัชชา เจอพี่ อารยาชมพู่ อีกทั้ง แม่แอฟ ดูสวยรู้ บอกเลยว่าหนู คลั่งไคล้
นนเนชนก บอกตรง เขาเรียกดำดง แม่จ๋า บอกให้รู้ หนูสวยกว่าไม่มีใครมาเทียบได้
ในนามศรรามน้ำเพชร ผมมี ที่เด็ด มาด้วย พบพิธีกร สาวสวย เสมือนโชคช่วย เหลือชัย มาชม รายการสามแซ่บ เชิญชมกันแบบ สบาย ครับ